เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปเทพสมโพโล
ครั้งแรกที่เทวสม สวยจริงๆ อากาศดีด้วยช่วงนี้
We're going in a
เอเดนเจอ mermaid ด้วย
มาแล้วเดมี่เย้ I got the เขาเป็นคุณยายแล้วเขาอายุ64 ปี
มันไม่ยังไม่ตายเหรอ
มันยังไม่ตายลูก เดมี่วันนี้จะเซิร์ฟไหมคะ
เป็น6และนี่ก็เป็น9 Daily
Deans
Plus. Yeah.
ย้ายบ้านอีกแล้วครับ เดินทางครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ เต็มโซฟา
We're going to the beach today. We're gonna go surfing. We're gonna catch crabs. I'm gonna make a trap for crabs to fall into my bucket and go swimming and go on a jet ski.
Yeah, let's go!
And don't forget to like and subscribe. Let's go.
อีออนทริปครั้งแรกนะครับ จะขึ้นเครื่องบินแล้วมาปกติทุกเช้าเขาจะกินข้าวแล้วก็อึวันนี้ไม่กินไม่อึ ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลย ใช่ไหม จะขึ้นเครื่องครั้งแรกเนี่ย Okay, are you ready to go on an aeroplane? Yeah, you ready to go on an airplane? Let's go, let's go. Let's go, let's go. จะบินแล้วนะจื้อ
Where are we, guys? Where are we? Where are we? Where are we? Phuket.
รอดแล้วกับไฟแรกดีออนก็เราก็ว่าลูกหลับลูกหลับแล้วน่าจะโอเคสรุปตอนเครื่องจะ take off ตื่นแล้วเสร็จพอจะลงปุ๊บก็เริ่มแบบหูอื้อก็เลยต้องตักข้าวให้กินเริ่มโยเยนิดหน่อยอย่างนี้แต่ก็โอ เค
Yo yay yo yay.
โยเย
ฮะมัน
เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปนี่เลยเทพสมเขาเหรอ
แต่ก็ซื้อนี่ก็อาจจะง่ายสุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว
กระเป๋าเดี๋ยวยื่นให้ไหมก็ได้ครับ
เพิ่งตื่นครับคนนี้เพิ่งตื่นครับ ว้าว โอ้โห
เชิญเลยครับ
คนอื่นเข้ามาห้องของเรา
ว้าวสวยจัง โอ้ดิออนลูก แน่
Demi, do you know what this is called? It's called a gong.
เอจ้ากอง
Gong. A big gong.
ที่เราตีฆ้องเมื่อสักครู่ครับความหมายก็เพราะว่าชื่อโรงแรมของเรานะครับจะมีชื่อว่าเทวาสมเทวาสมของเราเป็นคำสองคำมาจากภาษาสันสกฤตนะครับเทวาหมายถึงเทวดานะครับอาสมหมายถึงบ้านหรือว่าที่พักดังนั้นความหมายรวมกันก็
บ้านพักของเทวดา
บ้านพักหรือว่าที่พักของเทวดานะครับเวลาที่เราตีฆ้องนะครับเสียงที่เราตีฆ้องทุกครั้งจะดังไปบอกถึงเทวดาว่าเราได้มาถึงบ้านหรือว่าที่พักของเทวดานะครับได้
Dylan, you gotta hit the gong. Did you do it yet?
I already did.
You already did? All right.
สวยค่ะ เย็นค่ะ ไม่ร้อนนะคะ สวยมากเลย
ถึงแล้วเจมี่ โอ้โห อ้าวพาดูห้องหน่อยสิ Go explore the room.
ว้าว อ๋อ 7-8 โล หอบขึ้นบันไดมา ดูห้องสวยมากอ้าว let's see.
Let me take off my shoes.
Good.
เดียนชอบไหมลูกกระโดดลงหลุมเลย ไปด้วย
โอ้โห
โอ้โห
เท่สุดๆเลย <laughs> โอ้โห
บรรยากาศมีแต่ออกซิเจนทั้งนั้นเลย
แต่มาทะเลหน้าร้อนมันสุดยอด
ออกซิเจนอย่างนี้ที่แม่ต้องการ เดียนหัวเราะเออชอบเหรอคะเออเดียนชอบเหรอลูก เดียนชอบเหรอลูก
ได้ไหม
Water in my shoe! Stop it! Hey, stop it! เดมี่เอามันไปทางนั้น I'm gonna dig this way then.
ใช่อย่างนั้นแหละ
So then it might connect to this way. Okay, can you say some? Like I want the chocolate one.
ครั้งแรกที่เทวสม สวยจริง ๆ อากาศดีด้วยช่วงนี้ ห้องเราก็โหวิวแจ่มมาก มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
I have been walking. I have digged giant fossils of dinosaurs. I will fall through this place.
ภรรยากินไปแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องให้ครึ่งชีวิตไปเสิร์ฟก่อน ทานซะนะคะคุณสามีให้ป้อนด้วยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนจ้า
เราให้ภรรยามายืนตากแดดป้อนเขาค่ะ เออ หยดใส่ชุดว่ายน้ำสีแดง
แจ่ม หวานเลย หวานสุดๆ
เอ้ happy
มาก
happy สุดๆเลย โอ้
Afternoon Sun ซึ่งมีป๊อปคอร์นอยู่ด้วย ถ่ายรูปให้หน่อย Cheers.
It's underwater today! Underwater! Look at this. We're all at the beach today. Look, I'll show you.
Show us what's happening. Point it up, point it up.
We are actually going in a raft.
อยากได้ข้าว
And it's actually not really a raft. It's kind of like a kayak. Yeah, it's a kayak. We're going in a kayak.
Up, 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 up. Sit down. Two, three.
ไม่มีระบาย
ไม่มีสีอะไรครับ ไหนขอดูหน่อย
ไม่มีระบาย
สวยมาก เสร็จแล้ว
ยัง
เหลือเยอะไหม
มีสีขาว
ที่บ้านใหม่เลยว่าเราต้องมีแบบแผนกสปาแบบนี้
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาแบบนี้เลย
นี่มันไม่ จริงจังไปแล้ว
อะไรคือจริงจัง
สำหรับ
no สปา มันจะต้องมีการแบบ relax ในชีวิตบ้างเราทำงานตลอด
ถ้าสร้างแล้วนี่ก็คือเดี๋ยวจะนวดให้ตลอดใช่ไหม
พี่แม่จะนวดให้เดียใช่ไหม
อ๋อไม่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 เดี๋ยวสร้างให้ไงแล้วก็นวดให้ไง
ให้เดียนวดให้พี่แม่
อืม
เราต้องการแบบนี้ค่ะ
บ้านอีกหลังนึงละอย่างเงี้ย
เราต้องการแบบนี้เลย บ้านเราจะต้องมีห้องนวดสปาแบบนี้ แล้วเราก็ควรจะทำบรรยากาศแบบนู้น ในบ้านใหม่
ในบ้านเรามันจะไม่ได้เป็นห้องนวดเลย จะกลายเป็นห้องอื่นแทน
ห้องอะไร
อ้าว
ห้องอะไรคะ
ห้องนอนพักผ่อนห้องเล่นเด็ก
พูดซะแบบว่านึกว่า Fifty Shades of Grey อะไรอย่างนี้ ไปนวด
ของจริงแล้วนะของจริงแล้วนะ
อะไรของจริง
ของจริงไงก็อยู่ในห้องนี้ก็เป็นแบบนวดทั้งตัว เพราะว่าเราแบบว่า บริสุทธิ์แล้วด้วยแบบ sound therapy
อ๋อ
คาม แข็ง ไม่ก็กล้ามเนื้อแข็งเนี่ยเล่นกีฬาเยอะ ก็คลาย Come on.
เราต้องรอด อันนี้แล้วจับมือเดมี่ลองร้อนเดินหน่อยอ่ะ just you two just you two โอ้โหโอ้โหคนสวย สวยไหมสวยไหม Mermaid สวยมากเลย
Water everywhere. You got wet in the water.
โอ้โห สวยที่สุดเลย
ล้างมือแล้วล้างมือหน่อยล้างมือหน่อยล้างมือหน่อย
ตรงนี้ใช่ไหมล่ะก็ดูที่แกะ
เช็ดด้านล่างไปล้างก่อน
ไม่เป็นไรหายแล้วหายแล้ว
ขอน้ำเปล่าหน่อยน้ำเปล่าหน่อยน้ำเปล่าล้างมือหน่อย
หายแล้ว Do you want to be a mermaid?
เบบี้วิ่งมา
นี่ไปใส่หางเร็ว
เจ็บนิ้วเจ็บนิ้ว
ต้องเอาลงนี่มา
โอ้ยพี่เต้นเจอ mermaid พี่เต้นเจอ mermaid ด้วย
มาแล้วเบบี้
ไปหามาพี่เบ
ก็ตรงนี้ไงตรงเดิมที่เดิมที่จะคนหลบแล้วคนหลบแล้วอาการ Not high enough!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  Yay! I got the นม เอานมขึ้นหน่อยเอานมขึ้นหน่อยพี่น้อยเอา
ดีมาก ชี้ให้เขาดู
โอเค มองกัน
พี่ต้นจ่อหางหน่อยพี่
ด้าน
จ่อหางครับสองคน มาแล้ว คุยกันฮะ
อ่ะนี่ไงได้แล้วเก่งมาก It's a mermaid!
ว้าว mermaid
อ่ะได้หลบได้หลบ I'm coming with you. Yes, yes, it's a mermaid. I'm coming to you. I'm coming.
Part of your
โอ้โห
โอ้แม่ เดี๋ยวพี่เจอคลิปกูไอ้คลิปอารมณ์นะ คลิปต่อเลย
มาเซิร์ฟครั้งแรก ของเดียเดมี่วันนี้จะเซิร์ฟไหมคะ พ่อกับพี่ดีแลนเคยแล้ว พวกเรายังไม่เคยใช่ไหมคะ ไหวไหมคะ ไหว แล้วเดมี่คิดว่าเดมี่จะยืนบนบอร์ดได้ไหมคะ เดมี่เอาเท้าชิดกันอย่างนี้
ขาชิดกันขาชิดกัน
Sideways like this Amy อย่างนี้
Good. Move your butt up,
Up.
Push and then stand up. Up, up.
Yes.
Quick, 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 quick. แล้วก็ยืนแบบพี่นี่
Front.
แล้วก็ยืน
แล้วก็ยืน
One in front, one behind.
One foot in front.
Like this, and then arms up, arms up, arms up, like this.
Look to the front.
Up. Bend knees.
Bend your knees.
Bend knees.
Bend your knees. งอเข่าอ่าแล้วก็อย่างนี้ใช่อย่างนี้แหละชึบ
มือใต้อุ้งแขนเลยปึ๊บปึ๊บนี่มาเป็นท่าย่อครับเยี่ยมหนึ่งสองสามลุยปึ๊บปึ๊บนี่มาเป็นท่าย่อ
จะอยู่ชั้นประมาณเส้นนี้หรือเปล่า
ทำไมต้องติดอันนี้ด้วยดีแลนทำไมต้องติดขา
กลัวเหลือไม่มีเดี๋ยวเหลือหล่นเดี๋ยวไม่รู้ surfboard มันเป็นของใคร I'm in the surfing. Right now, I'm surfing with Uncle Robbie. I'll show you. That's Uncle Robbie, and I'm surfing.
ครั้งแรกให้คะแนนยังไงคะคุณสามี
ให้คะแนน6เป็น6และนี่ก็เป็น9ก็เราเป็นแล้วไงก็เป็นก็ประมาณ9นี่คุณ6พอมือใหม่
อ๋อ
ใช้ได้ รวมกัน6 9โอเคครับแต่ใช้ได้ท่าดีเมื่อกี้ก็ balance โอเค แรกๆล้ม
ท่าอะไรดี
ท่ายืนแรกๆล้มใช่ไหม
ล้มไปทีเดียวครูบอกว่า balance ได้
ดีถือว่าดีแต่ดิแลนนี่แหละยังไม่หยุดเลย2 ชั่วโมงเนี่ย
Faster, faster. Can't catch us. สวัสดีค่ะ
จับได้นะ
ตูดไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ต้องให้ เดี๋ยวให้เขาเลย อ๋อ
มันจะหนาวมาก
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่เป็นไรหลงช้างเขาบอกว่าเอ๊ะเดมี่มีกล้วยอีกหรือเปล่า ไม่เป็นไรลูก
ใจดีจับได้ค่ะจับมันสูงมันสูงมันสูง มันจะกินมันจะกิน
อ๋อเดมี่ไปเอา
จบ จบเลยโอ้น่ารักมากขอบคุณครับ
มอมี่ตอนนั้นมันอายุเยอะหรือยัง
มันเป็นคุณยายแล้วลูก เขาเป็นคุณยายแล้วเขาอายุ64 ปี
มันไม่ยังไม่ตายเหรอ
มันยังไม่ตายลูก
มันไม่ตายลูก
หัวไว้ก่อน
อายุ64 ปีแล้ว
เห็นอยู่ครับพี่
อะไรนะลูกอะไรนะลูก
คุณยายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
คุณยายเป็นผู้หญิง คุณยายเป็นผู้หญิงนี่ไงคุณยายมีนมด้วย มีหนมนมด้วย
เขาไม่มีน้ำนมออกมาหรือเปล่า
เขามีน้ำนมออกมาหรือเปล่า ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่าคุณยายเขาอายุเยอะแล้ว เบบี้เขาโตหมดแล้ว โอเค bye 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 คุณยาย
ทำไมคุณยายเปื้อน
คุณยายยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ
ทำไม
อ้าว คุณยายเดี๋ยวเขายังไม่ได้อาบเลยเขาตื่นมาเขายังไม่ได้อาบน้ำไงคะ นี่บอกว่า
Are
you ready?
Yeah. I ride it on an ATV a lot of times before.
นะ
โอเค พี่ ว่ายไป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 ว่ายเอาว่าย
เป็นเดี๋ยวว่ายน้ำเป็นแล้วไม่ใช่โล
อะไรนะว่ายน้ำเป็นแล้วอะไร
ดึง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 
Tell us what they need to do.
Crab, you have to run and knock it out of the track.
You have to run all the way around this track, right?
All the way here.
And the first one to the finish line wins?
Yes.
Get the freedom.
What do they win?
What is the prize for the winner?
That's fish?
If they get the prizes, they can get out of the maze. The other ones get trapped in the maze.
Forever?
Until it's time to go home.
Tell them no cheating, guys. No climbing up.
No cheating, guys! 2, 1, go!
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 Yes!
Ready!
Go, Krabbies, go, Krabbies. All right, let's go. All right, here we go.
Right.
Big white guys in the lead now. Followed by the baby white. Dylan, here he goes. Wow, look at this, the guy with the sharp shell. Catching up.
Nobody expected the white one to run first.
Oh, he's pushing him out of the way, pushing him out of the way. Go, go, go.
And this
You can do it, you can do it, you can do it. Go, buddy. Oh,
1 minute is good.
Wake up, wake up.
Oh, he's
Go, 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 go.
Come on. You can do it.
Oh,
He's catching up.
Everybody.
He's catching up, he's catching up, he's catching up.
Getting tired.
He's getting
tired.
Oh, he's out of there. Go, boy, go, boy.
He's so fast. Jamie, look at this one.
Guy. Keep it up, buddy.
โอ้โอ้เจ็บ
Mommy, you shut up! Mommy!
Get out of here. It's okay, okay.
You should not stop close to the track.
ไกลแล้ว
Daddy!
ไปแล้วมันจะไปแล้ว
Daddy, about all of them.
You can do it. In 3, 2, 1. Yeah!
Brown.
We have a winner.
Okay.
We have a winner. So stop down.
พอแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป Oh, he's running.
เอาไปปล่อยเลย Go home, go home.
Yeah, all released.
โอเค That is a happy.
I found more.
อันนี้ได้ค่ะ